ครับณที่นี่เป็นบ้านน้ำจวงครับหมู่ 13 ตำบลหัวภาคอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกครับ จะพาทุกคนไปดู งูกินวัวนะครับ ในสถานที่แห่งนี้นะครับเป็น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ของบ้านน้ำจวงนะครับ อันนี้แถวๆนี้จะเป็นป่าที่เขาเลี้ยงวัวกันนะครับ คือมีวัว ที่สูญหายไปได้2 วัน แล้วมาตามหาไม่เจอแล้วก็มาดูร่องรอยเห็นอยู่ ว่า น่าจะ เป็นวัวที่ถูก มัดด้วยเชือกหรือว่าถูก สัตว์อะไรกัด ก็เลยตามร่องรอยไปดูนะครับเจอ สิ่งนี้นะครับ ทุกคนลองมองลงไปว่าเป็นอะไรครับ งูยักษ์ขนาดใหญ่มาก ขวดเป๊ปซี่1 ลิตรนะครับใหญ่ประมาณนี้ และ งูตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้นี่จะเป็นส่วนของที่วัว อยู่นะครับแต่ส่วนนี้จะเป็นอยู่ ว่า งูขนาดใหญ่ และส่วนนี้เป็นงู ที่ใหญ่ที่สุด ของบ้านน้ำจวงที่เคยเห็นมานะครับอายุ ประมาณสัก100 กว่าปีครับ งูตัวนี้ ทุกคนติดตามชมได้นะครับ ว่า งูตัวนี้ ยาวประมาณ 4 เมตรครับ